สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วง รอบเช้าวันนี้นะครับสำหรับวันนี้วันจันทร์ที่ 7 ตุลาคม 2567 นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกนะครับในช่วง วันนี้นะครับตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนกระทั่งถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับ 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ สำหรับในช่วงนี้ต้องเอาใจช่วยท่านผู้ชมที่อยู่โซนริมแม่น้ำปิงนะครับ โดยเฉพาะในตัวเมืองเชียงใหม่หลายพื้นที่ มีน้ำท่วมนะครับค่อนข้างจะหนักเรียกว่าในรอบหลายปีของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เกิดจากที่ฝนตกสะสมเป็นเวลานานนะครับในโซนบริเวณภาคเหนือแล้วก็ มีน้ำไหลมาตามในส่วนของแม่น้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คในช่วง 6 นาฬิกาวันนี้นะครับ เริ่มที่ทางด้านจังหวัดภาคกลางยังคงมีโอกาสเกิดฝนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นราชบุรีนะครับสวนผึ้งจอมบึงนะครับโพธารามเมืองราชบุรี นครปฐมนะครับสมุทรสงครามสมุทรสาครนะครับสมุทรปราการ มีโอกาสเกิดฝนนะครับแล้วก็ทางด้านโซนภาคตะวันออกไม่ว่าจะเป็น พนัสนิคมชลบุรีแหลมฉบังเมืองพัทยาสัตหีบปลวกแดงระยองหนองใหญ่ระยองนะครับ เมืองระยองรวมทั้งจันทบุรีแล้วก็ขลุงนะครับ ของจังหวัดตราดนี่นะครับมีโอกาสเกิดฝน ทางด้านภาคใต้เพชรบุรีนะครับชะอำหัวหินปราณบุรีกุยบุรีประจวบคีรีขันธ์ทับสแกบางสะพานนะครับท่าแซะชุมพรสวี ท่าชนะ ดอนสักสิชนนะครับท่าศาลา มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับในช่วง เช้าวันนี้นะครับโมเดลวันนี้ในช่วงเช้านะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อเนื่องนะครับ แล้วก็พอช่วง 8 นาฬิกานะครับ ช่วง 8 นาฬิกา ยังคงเป็นฝั่งนี้นะครับสวนผึ้งราชบุรีนะครับ ราชบุรีจอมบึงเพชรบุรีชะอำหัวหินปราณบุรีกุยบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ แล้วก็ท่าแซะชุมพรสวีหลังสวนนะครับท่าชนะ ดอนสักสิชนนะครับท่าศาลา ที่ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับในช่วง สายๆวันนี้นะครับแล้วก็ ราชบุรีเพชรบุรีนะครับสมุทรสงครามสมุทรสาครนะครับฝั่งที่ติดอ่าวไทยยังคง มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับในช่วงเช้านะครับสายๆ แล้วก็พอช่วง 10 นาฬิกานะครับยังคงเป็นโซน ภาคเหนือบางพื้นที่ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้อยู่นะครับยังไงต้องเฝ้าระวังครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่นะครับแล้วก็เชียงรายบางส่วนลำพูนลำปางนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้อยู่นะครับ แล้วก็ทางด้านภาคกลางกาญจนบุรีนะครับสวนผึ้งราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะภาคใต้ เพชรบุรีนะครับ แล้วก็ทางด้านชุมพร สุราษฎร์ธานีนะครับนครศรีธรรมราชพัทลุงนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้อยู่นะครับแล้วก็ทางด้านระยองจันทบุรีตราดนะครับ จะเห็นว่าลมตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มมีกำลังค่อนข้างแรงขึ้นนะครับทำให้ แถวโซนทางด้านภาคอีสานนะครับได้รับในส่วนของลมหนาวนะครับบางพื้นที่มาแล้วนะครับ แล้วก็พอช่วง 12 นาฬิกานะครับ ช่วง 12 นาฬิกาโซนนี้นะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่ เชียงรายพะเยาน่านนะครับ แล้วก็ลำพูนลำปางสุโขทัย กาญจนบุรีนะครับราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ ชุมพรสุราษฎร์ธานี ระนองพังงาภูเก็ตนะครับนครศรีธรรมราชตรังนะครับ สงขลายะลาปัตตานีนราธิวาส มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นพัทยานะครับสัตหีบระยอง จันทบุรีโป่งน้ำร้อนขลุงนะครับตราดนะครับ แล้วก็โซนนครนายกมีลุ้นฝนอยู่นะครับวันนี้นะครับก็ ส่วนทางด้านภาคเหนือยังคงมีโอกาสเกิดฝนได้ในช่วงบ่ายๆนะครับ พอช่วงประมาณ 14 นาฬิกานะครับจะเห็นว่าโซนตะวันออกนะครับระยอง จันทบุรีตราดนะครับมีโอกาสเกิดฝนได้ระยองจันทบุรีตราดแล้วก็ ทางด้านประจวบคีรีขันธ์นะครับชุมพร สุราษฎร์ธานีนะครับระนองพังงานะครับกระบี่ นครศรีธรรมราชนะครับฉวางทุ่งสงชะอวดพัทลุงสิเกาเมืองตางย่านตาขาวนะครับควนโดน ควนเนียงหาดใหญ่นะครับชนะ แล้วก็ทางด้านนี้ยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ในช่วงบ่ายนะครับบ่ายนี้ภาคใต้ฝนเยอะเลยนะครับรวมทั้งทางด้านภาคตะวันออก ส่วนอีสานตอนใต้ยังมีโอกาสเกิดฝนได้อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นสุรินทร์บุรีรัมย์ ศรีสะเกษนะครับอุบลราชธานีอำนาจเจริญบางส่วนนะครับยังคงมีโอกาสเกิดฝนได้ เช่นเดียวกับภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้อยู่นะครับถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้ แล้วก็พอช่วงหัวค่ำนะครับ 16 นาฬิกา ทางด้านอีสานใต้นะครับเริ่มจะมีฝนกลับมานะครับ มุกดาหารนะครับอำนาจเจริญอุบลราชธานีนะครับศรีสะเกษ แล้วก็สุรินทร์นะครับรวมทั้งบุรีรัมย์บางส่วน แล้วก็ภาคกลางฉะเชิงเทรานครนายกปราจีนบุรีมีโอกาสเกิดฝนนะครับ ภาคตะวันออกระยองจันทบุรีตราดนะครับยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้อยู่นะครับ ในขณะเดียวกันภาคใต้ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรนะครับระนองภูเก็ตกระบี่นครศรีธรรมราช ตรังนะครับสงขลายะลานราธิวาสปัตตานี ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกได้อยู่นะครับแล้วก็ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่นะครับรวมทั้งจังหวัดตากนะครับ ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกได้นะครับถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับ แล้วก็พอช่วงหัวค่ำ 18 นาฬิกานะครับ อีสานตอนใต้อุบลราชธานีสุรินทร์ศรีสะเกษนะครับบุรีรัมย์ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นฉะเชิงเทรานะครับฉะเชิงเทราสมุทรสาครสมุทรสงครามนะครับ แล้วก็จันทบุรีตราดมีโอกาสเกิดฝน สุราษฎร์ธานีนะครับ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชนะครับพัทลุงตรัง สงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับมีโอกาสเกิดฝนได้อยู่นะครับดูในส่วนของโมเดลตรงนี้ ในช่วงหัวค่ำนะครับประมาณ 18 นาฬิกานะครับ ภาพรวมยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้อยู่นะครับ แล้วก็พอช่วง 20 นาฬิกาช่วงหัวค่ำนะครับช่วงค่ำคืนนี้อีสานตอนใต้มีโอกาสเกิดฝนนะครับ ยโสธรร้อยเอ็ดศรีสะเกษอุบลราชธานีนะครับแล้วก็บุรีรัมย์ ยังคงมีโอกาสเกิดฝนได้อยู่นะครับแล้วก็ ทางด้าน ฝั่งนี้นะครับ ทางด้าน สุราษฎร์ธานีนะครับสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชนะครับตรัง สงขลายะลานราธิวาสนะครับยังมีโอกาสที่จะ เกิดฝนได้นะครับในช่วงนี้ถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับ ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อเนื่องได้อยู่นะครับเฝ้าระวัง แล้วก็พอช่วง สายๆนะครับช่วงสายๆช่วงประมาณ ขออภัยนะครับช่วงดึกๆ 22 นาฬิกานะครับสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชนะครับ มีโอกาสเกิดฝนตกได้ต่อเนื่องอยู่นะครับ แล้วก็พอช่วงดึกๆนะครับสุราษฎร์ธานีชุมพรฝั่งนี้นะครับ ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช ประจวบคีรีขันธ์โซนนี้นะครับมีโอกาสเกิดฝนได้นะครับ แล้วก็พอช่วง ดึกๆ ตรงนี้จะเป็นประจวบคีรีขันธ์นะครับ เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์บางสะพานชุมพรนะครับ สุราษฎร์ธานีท่าชนะ ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับวันอังคารแล้วก็ พอช่วง 6 นาฬิกานะครับยังคงเป็นโซนนี้นะครับ เพชรบุรีนะครับประจวบคีรีขันธ์ระยองจันทบุรี ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับในช่วงนี้ก็ เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงเช้าวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ